แม่สายปั๊มเลือกเปลี่ยนกรวยมาหลายขนาดแล้วก็ยังเจ็บอยู่ค่ะ คนที่เขาปั๊มนมกันเขาเจ็บกันปกติไหมคะ เครื่องปั๊มนมและกรวยปั๊มนม มีผลต่อปริมาณน้ำนมของคุณแม่และมีผลต่อความเจ็บ เป็นแผลของคุณแม่ เครื่องปั๊มนมคุณแม่ยกตัวอย่างเช่น เครื่องปั๊มนมนั้นเขามีแรงมาให้เรา 5 ระดับ เราต้องเลือกไต่ระดับตั้งแต่เบอร์1เราลองซิเบอร์1เป็นยังไง ถ้าเบอร์1เราโอเค โอเค โอเค นมไหลดี เราเพิ่มเป็นเบอร์2เลเวล2โอเค นมไหลดี มันยังไม่สะใจอ่ะ ขึ้นมาเป็นเลเวล3แต่ถ้าเมื่อไหร่เลเวล3ปุ๊บเจ็บ หยุด นั่นไม่ใช่เลเวลของเรา เราต้องกลับมาเลเวล2เราต้องเลือกระดับแรงปั๊มนมสูงสุด ที่คนอย่างเราทนไหว ไม่ใช่แรงปั๊มนมที่เครื่องปั๊มนมมีมาให้เรา อีกครั้งหนึ่งนะคะ เครื่องปั๊มนมต้องเลือกนะคะแรงสูงสุดในการปั๊มนมที่คนอย่างเราทนไหว ถ้าเราใช้แรงที่มากเกินไปเจ็บ ความเจ็บจะไปทำให้หยุดการกระตุ้นออกซิโตซิน จะทำให้น้ำนมของเราค่ะ ไหลน้อยหรือว่าไม่ไหลได้ ดังนั้นตั้งแต่ในเรื่องของเลเวลนะ ระดับในการที่เราใช้ในการปั๊มนมแล้วนะคะ 2. ขนาดกรวยปั๊มนม จริงๆ การวัดขนาดกรวยปั๊มนมที่เหมาะสม คุณแม่ควรที่จะวัดขนาดกรวยปั๊มนม ภายหลังจากที่ลูกเราดูดนมไป หรือภายหลังจากที่เราอะค่ะ ปั๊มนมไปแล้ว เวลาที่เราจะวัดขนาดของกรวยปั๊มนมนะคะ ให้คุณแม่ค่ะ ใช้ไม้บรรทัดที่มันเป็นด้านมิลลิเมตร แล้วคุณแม่วัดนะคะ ความกว้างของหัวนมของเราส่วนที่มันกว้างที่สุดนะคะเนาะที่มันกว้างที่สุดวัดได้เท่าไหร่ ให้คุณแม่เผื่อไซส์ขึ้นไปอีกประมาณ 20%จากที่คุณแม่วัดได้ยกตัวอย่างเช่น คุณแม่บอกว่าคุณแม่วัด ความกว้างที่สุดที่วัดได้อยู่ที่ประมาณ 20 มิลแม่ ดังนั้นขนาดกรวยปั๊มนมที่เป็น 20%ของที่เราวัดได้ เราต้องเผื่อไซส์ขึ้นไปอีกประมาณ 2-4 มิล ดังนั้นกรวยปั๊มนมที่เหมาะสมสำหรับคุณแม่ แม่วัดหัวนมได้ 20 อาจจะต้องเป็น 22 หรือเบอร์กรวย 24 มิลแบบนี้เป็นต้น พอเราเลือกกรวยได้เสร็จแล้วนะ หยุดอย่าเพิ่งแค่นั้น เราลองปั๊มนมค่ะ เราเอากรวยของเรานะคะเนาะวางให้มัน balance เวลาที่เราปั๊มนมนะคะ เราต้องวางกรวย balance นะคะเนาะไม่ให้มันกดลงไปที่เนื้อนมของเรา พอเราวาง balance เสร็จปุ๊บ เรากดเปิดเครื่องปั๊มนม ปั๊มไป 10 นาที แล้วเราดูว่าหัวนมเราค่ะ มันเคลื่อนไหวอิสระหรือเปล่า ถ้ามันเคลื่อนไหวอิสระน้ำนมแม่เราไหลดี นั่นแหละคือกรวยปั๊มนมที่เกิดมาเป็นคู่บุญบารมีของเรา ดังนั้นคือ กรวยปั๊มนม ถ้าใหญ่ไปมันจะดูดลานนมและเจ็บนมจะออกน้อย ปั๊มนมได้น้อย ถ้าเบอร์เล็กไปมันจะเสียดสีนะคะ กับหัวนมของเรา เราก็จะเจ็บปั๊มนมได้น้อยเช่นเดียวกัน ดังนั้นคุณแม่ลองไปดูนะคะ ว่ากรวยปั๊มนมที่คุณแม่มีนะคะเนาะเป็นดังที่แม่โบบอกหรือไม่ ทีนี้กรวยปั๊มนมก็จะมีตั้งแต่พลาสติกกับซิลิโคนทุกกรวยแบบพลาสติกนะคะจะโอเคมากกว่า แล้วก็ถ้าในช่วงนี้ที่เรายังคงหาตัวเครื่องปั๊มนะคะ หรือว่าตัวกรวยไม่ได้แบบคู่บุญบารมีเรา ให้คุณแม่ทำดังนี้ประคบเย็นบีบน้ำนมแม่ออกมาทาตรงบริเวณหัวนมลานนมตรงที่เป็นแผล และบีบนมด้วยมือเพื่อระบายน้ำนมออกไปก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นโอเคไหมคะ